สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 8 สิงหาคม 2567 เมื่อวานนี้วันเกิดของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอค่ะ ป้าเล็กก็หยิบเอาคำอวยพรจากพี่สาวคนสวยแล้วก็แม่เดือนนะคะ มาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับน้องลีโอกันค่ะ โพสต์นี้นะคะจาก Facebook น้องหมิวเขมจิราค่ะ อยู่กับอาทิตย์โสดาลีโอ Happy Birthday นะน้องชาย พี่ขอให้น้องมีความสุขในทุกๆวัน ให้น้องเป็นเด็กดี น่ารักกับแฟนคลับกับทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ ไอ้เจ้าเปียกของเจ๊ น้องหมิวเขมจิรานะคะ ก็ได้อวยพรวันเกิดน้องชายนะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพน่ารักน่ารักนะคะ เป็นภาพคู่น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อกันด้วยคำอวยพรจากแม่เดือนนะคะ Facebook ทันชนกค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะลูก ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เป็นเด็กดีและน่ารักแบบนี้ไปนานๆนะลูก ให้มีคนรักหนูเพิ่มขึ้น อย่าหยุดที่จะใฝ่รู้และพัฒนาตัวเองต่อไปนะลูก รักในความพยายาม รักในตัวตน รักกอไก่เยอะมากๆค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ2คำอวยพรจากพี่สาวแล้วก็จากแม่เดือนนะคะ จากพี่สาวคนสวยหมิวเขมจิราค่ะ แล้วก็แม่เดือนทันชนกนะคะ ก็เอามาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับกันค่ะ พร้อมกับภาพน่ารักน่ารักนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องหมิวเขมจิรา และ Facebook แม่เดือนทันชนกไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ